เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเข้าสู่ยุคของไฟฟ้ากันนะฮะและที่สำคัญฮะข้างหลังของเราครับฟึบฟึบมันคืออะไรเอ๊ะมันคืออะไรนั่นแหละฮะมันจะทำให้เราสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นภายในเกาะแห่งนี้ได้เอาเหอะโรงงานไฟฟ้าของเรามันคือจุดเริ่มต้นนั่นแหละฮะเรามาเริ่มซีรีส์กันเลยละกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนี้วะฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับไปครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่ไก่กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเริ่มทำ jetpack กันนะเพราะว่าเราขี้เกียจเดินแล้วเข้าใจป่ะเนี่ยดูสิเรามีอุปกรณ์ดีขนาดไหนเราไปโลกครบทุกโลกแล้วนะฮะแต่เรายังบินไม่ได้เลยนะฮะเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากซึ่งไอ้เจ้า jetpack เนี่ยฮะ quest มันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยโดยเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องทำ jetpack ไม้ก่อนโอเคป่ะแล้วก็มาทำ jetpack หิน jetpack เหล็กทองเพชร emerald แล้วก็ netherite คือเอาจริงๆนะฮะงบประมาณเราเพียงพอที่จะทำ netherite ได้เลยดังนั้นนะ <laughs> เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเรามาเริ่มทำ jetpack กันดีกว่านะฮะซึ่งเดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยฮะเรามีหนังวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามีวัวเกิดภายในเกาะของเรานะฮะแต่ว่าอันเนี้ยฮะมันจะเป็น quest บังคับซึ่งเราจะต้องทำไก่หนังวัวนะฮะซึ่งเราจะต้องใช้หนังวัว3อันแล้วก็มาเหยียบย่ำบดขยี้แบบนี้ใช้ไก่ bamboo ด้วยนมด้วยอ่ะโอเคฮะ มาดูสิฮะว่าเราจะทำยังไงโดยเบื้องต้นฮะ เงียบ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 โดยเบื้องต้นฮะเอาถังน้ำมาถังหนึ่งก่อนนะฮะแล้วเราก็ไป โอเคฮะเราเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วฮะนี่ฮะมีถังนะฮะแล้วก็มีหนังวัว3อันเรียบร้อยนะฮะพอดีเตรียมเอาไว้และลืม <laughs> เตรียมเอาไว้นานมากจนแบบลืมนะฮะรู้อะไรหรือเปล่าฮะไก่ไอ้เจ้าแท่งไฟเนี่ยฮะมันเป็นไก่ที่หนวกหูมากเดี๋ยวขออนุญาตทำให้มัน เงียบๆแป๊บหนึ่งนะฮะรำคาญมันเป็นเสียงไฟไหม้ตลอดเกาะเลยเดี๋ยวนะฮะโอเคเงียบแล้ว <laughs> เงียบแล้วเงียบแล้วฮะเราต้องการความเงียบซึ่งนี่เรามีแท่งไฟเยอะมากนะฮะเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ ต่อยเร็วเอาแท่งไฟมาฝากไว้ตรงฝากไว้กล่องนี้นิดนึงนะฮะแล้วก็ฝากไว้ตรงนี้นิดนึงโอเคฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเอา นี่ฮะเยอะเกินเอาไงดีฮะฝาก <laughs> เริ่มเก็บของไม่เป็นที่แล้วนะฮะไหนดูซิเราสามารถ จึ๊บโอเค ซึ่งไก่แท่งไฟเนี่ยฮะเราก็มีเยอะอยู่แล้วอ่ะเก็บเข้าไปเก็บ ไม่รู้จะเยอะไปไหนแต่ก็เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเย่เย่แล้วมันต้องการอะไรอีกฮะมันต้องการไก่ bamboo นะฮะไก่ไม้ไผ่ซึ่งไก่ bamboo ผมคิดว่าเรามีอยู่นะแป๊บนึงนะฮะไก่ bamboo อ่ะเรามีไก่ bamboo อยู่ซึ่งเราจะต้องทำให้มันไปอยู่ในรูปของไข่แป๊บนึงนะฮะนี่ฮะไก่ bamboo เอาไข่มาแบบนี้ ซึ่งมันจะต้องใช้ถังอันนี้แล้วก็เครื่องกระแทกตุ่มเข้าไปอ่ะโอเคฮะมาดูกัน <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงคือมันเป็น quest บังคับให้เราทำอ่ะเข้าใจไหมคือตอนนี้เราไปไกลแล้วแต่เราจะต้องมานั่งแบบอุ้ยทำอุปกรณ์ย้อนหลังอ่ะไม่ว่ากันซึ่งไอ้เจ้าเครื่องทุบตุ้มมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราจะต้องลงไป1บล็อกอ่ะเดี๋ยว คือ ไอ้ยาเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะฮะ งึบโอเคฮะถ้าเกิดเราวางแบบนี้เราวางแบบนี้เลยไม่ได้เราจะต้องทุบข้างล่างอ่ะอ๋อ แล้วคือเข้าใจไหมมันอาจจะลงไปข้างล่างเดี๋ยว เราต้องลงไปข้างล่างตรงนี้มันน่ากลัวเหลือเกินนะฮะโอเคฮะทุบปุ๊บ เราก็ทุบแค่นี้แหละ <laughs> มาเดี๋ยวประมาณอย่างนี้แล้วกันฮะแล้วเราก็ทุบแล้วเราก็วางแบบนี้โอเคแล้วหลังจากนั้นฮะก็เติมนมเข้าไป โอเคแล้วก็ ใส่ของเข้าไปฮะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยไก่แบมบูตุ๋มแล้วก็หนังตุ๋มแล้วมันก็ โอเคฮะแล้วเราก็ได้ของแล้ว นี่ไงฮะไก่หนังไก่ <laughs> เอาใหม่ทีไก่หนังวัวไก่หนังไก่ซึ่งไก่หนังวัวฮะเรามาวางไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะอุ้ยเป็น <laughs> ไก่ลายสวยมากเลยแป๊บหนึ่งนะฮะเรารีดนมได้ปะ เรารีดนมได้ปะถ้าเรารีดนมจากไก่ได้นะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ถ้าเรารีดนมจากไก่ได้นะมันจะเป็นอะไรที่บาปมากนะแต่ว่าไก่ลายสวยงามมากเลยนะฮะไม่รู้ไก่หรือวัว ซึ่งเหมือนเดิมฮะขอขยายพันธุ์ไก่แป๊บหนึ่งเราก็จะแบบนี้นะฮะแล้วก็แบบนี้ยังติด cooldown อยู่แป๊บหนึ่ง7 6 5 4 3 2 1โอเคฮะแล้วก็ผสม แล้วมาดูกันฮะว่าเราจะได้ไก่มาเพิ่มเติมไหมได้ไก่ไหมโอเคได้ไก่วัวด้วยสวยงาม quest ตรงนี้เราก็รับของรางวัล เรียบร้อยนะฮะและหลังจากนั้นฮะเราก็มาที่ Wood Jetpack นะฮะซึ่งแน่นอนเราสามารถ craft ได้โดยการ ใช้ไม้อะไรก็ได้โอเค แล้วก็ใช้ Wood Capacitor นะฮะตัวเก็บประจุไม้ <laughs> นั่นแหละฮะแล้วก็ใช้ ถ่านไม้ซึ่งก็ต้องใช้ไอ้เจ้า Basic Coil ซึ่งมันก็อยู่โอเคฮะเรามาเริ่ม craft เลยดีกว่าซึ่ง ไม่ต้องรอไก่มันโตหรอกเสียเวลาคือถ้าเกิดอยากได้หนังวัวก็เนี่ยวัวอยู่ตรงนี้ฮะเราประสบอุบัติเหตุวัวมันน่าจะได้หนังวัวที่เร็วกว่านะฮะโอเคครับพี่วัวนี่สิ่งแรกที่เราจะต้องถามฮะนั่นก็คือเราต้องการหนังวัวทั้งหมด3อันก่อนนะฮะเพื่อมาทำสายคาดเอวลักษณะคล้ายแบบนี้ซึ่งหนังวัวแป๊บนึงนะฮะ โอเคเรามีหนังวัวอยู่แล้วซึ่งตามที่บอกฮะไอ้เจ้าไก่วัวเนี่ยฮะจำเป็นไหมยังไม่จำเป็นอะมั้งดังนั้นเก็บไปก่อนแล้วกันนะฮะคือไก่อะไรที่แบบมันยังไม่จำเป็นนะฮะเราก็จะฝากไว้ในนี้ก่อนซึ่งเราก็ทำสายคาดเอว นะฮะเสร็จไปอีกหนึ่ง step ต่อไปก็คือตัวอะไรเก็บประจุซึ่งเก็บประจุทำยังไงก็คือต้องมีแบตเตอรี่อีก3ก้อนแบตเตอรี่แต่ละก้อนคือ basic coil basic coil โอเคฮะใช้งบประมาณเยอะถ้าเราไม่มีไก่เหล็กแล้วเราไม่มีไก่ redstone นี่วิธีการ craft ก็อาจจะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะฮะซึ่งเราก็ได้ wood energy แบบนี้นะฮะแล้วก็ ทำตัวแบบนี้โอเคฮะเราก็ได้ตัวเก็บประจุเรียบร้อยฮะซึ่งเป็นไม้นักฟิสิกส์ถูกใจสิ่งนี้แล้วก็ตัวพ่นไอเจ็ต เอาใหม่สิตัวพ่นไอพ่น <laughs> ตัวพ่นไอเจ็ตซึ่งตัวพ่นเนี่ยฮะเข้าใจไหมมันเป็นไม้แล้วไม้มันไม่ติดไฟเหรอบ้าโอเคแล้วเราก็ต้องการ furnace 2อันนะฮะฟึบฟึบแล้วก็ทำตัวพ่นแบบนี้ แล้วเราก็ได้ตัวพ่นสองข้างแบบนี้แล้วเราก็ทำเย้ นะฮะได้ jetpack เรียบร้อยฮะแต่เป็น jetpack ไม้โอ้โหอ่ะรับของรางวัลฮะ ของรางวัลเดี๋ยวค่อยรับแล้วกันแต่อย่าลืมนะฮะนี่เรามี jetpack แล้วถูกต้องป่ะฮะเรามี jetpack แล้วยังไงมี jetpack แล้วยังไง <laughs> ไม่มีไฟฟ้าซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะมีไฟฟ้าเนี่ยฮะเราก็จะต้องมานั่งทำ quest ข้างบนตรงนี้ก่อนโอเคป่ะฮะเนี่ยฮะไฟฟ้ามันจะอยู่ตรงนี้นี่ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ซึ่งขั้นตอนแรกฮะเราจะต้องมาทำอุปกรณ์นี้ก่อน rolling mill ซึ่งเราจะต้องเอาเหล็กมาทุบแบบนี้ก่อนนะฮะ ยึบเอาจริงนะผมเริ่มรำคาญการกระโดดสูงแล้วฮะ โอเค คือพอเรามี jetpack เนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งทนกระโดดสูงแบบนี้แล้วอ่ะเข้าใจป่ะฮะดังนั้นก็รีบทำให้มันเสร็จเลยแล้วกันไหนดูซิแล้วหลังจากนั้นฮะเราขาดอุปกรณ์ครบแล้วเยี่ยมนะฮะเราก็ได้ rolling mill ฮะเราเอาอุปกรณ์อันนี้ไปแปะไว้ที่ไหนได้บ้างเนี่ยฮะเราเอามาแปะไว้ตรงนี้ ชั่วคราวชั่วคราว ไม่อะฮะแปะตรงนี้มันดูน่าเกลียดเกินเดี๋ยวหาที่ใหม่ให้มันดีกว่านี้หน่อยฮะเอาไว้ตรงไหนดีฮะเอามาต่อตรงติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกต่อตรงไหนดี <laughs> มันก็น่าเกลียดทุกที่อะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ตึ๊บโอเคฮะมันดูลึกลับไปไหมอะตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมถ้าเกิดเราต่อออกมาแบบนี้โอเคฮะแล้วก็เอาอุปกรณ์ rolling mill มาแปะไว้ตรงนี้อย่างน้อยมันก็ไม่ดูลึกลับจนเกินไปนะฮะ <laughs> แล้วยังไงต่อรับของรางวัลแล้วหลังจากนั้นฮะเราจะต้องทำอุปกรณ์อีกเยอะมากซึ่งอะไรเนี่ยมีเครื่องปั่นไฟนะฮะมี connector มีมอเตอร์มี copper ตระกูลเตอร์เตอร์ทั้งหลายเนี่ยซึ่งสูตร craft ก็แบบ สบายใจแล้ว สบายใจมากอันนี้ฮะมันจะต้องใช้แท่งเหล็กซึ่งแท่งเหล็กเนี่ยฮะเราต้องหย่อนเข้าไปฮะแล้วเราจะได้มาเป็นแบบนี้โอเคฮะดังนั้นเราหย่อนเหล็กเข้าไปฮะคลิกขวาป่ะโยนเหล็กเข้าไปเหรอจึ๊บ ไม่ใช่อะมันทำยังไงอะโยน มันใช้ยัง อ๋อโอเคฮะโยนจากด้านบนฮะแล้วหลังจากนั้นฮะมันก็จะเริ่มที่จะบดบี้ขยี้นะฮะแล้วเราก็คลิกขวาที่มัน แล้วเราก็ต้องการแผ่นเหล็กอีก6อันฮะ1 2 3 4 5 6รอมันบิดบดขยี้แป๊บหนึ่งฮะ <laughs> slow motion เอาหน่าช่วงแรกๆอุปกรณ์มันก็จะน่าสงสารนิดนึงนั่นแหละฮะมาแบบช้าๆ โอเค ขนาดอุปกรณ์หลายๆอย่างของเราเนี่ยหมุนแบบช้าๆนะฮะมันจะมีตัววัดอยู่เนี่ยเห็นปะฮะมันเรียกว่า stress meter ก็คือเนี่ยพลังเกือบจะหมดแล้วคือถ้าเกิดสมมติพลังมันแตะสีแดงปุ๊บเนี่ยฮะวงจรทั้งหมดตรงนี้มันจะหยุดหมดเลยโอเคปะฮะซึ่งมันก็พลังมันจะหมดแล้วถ้าเกิดยกตัวอย่างนะฮะ เพื่อให้เห็นภาพถ้าเกิดสมมติเราทุบกังหันไปหนึ่งอันนะฮะ <laughs> พลังหมดเห็นปะฮะทุกอย่างมันก็จะแบบ หยุดซึ่งพลังเนี่ยฮะมันก็แบบมันปริ่มจนไม่รู้จะปริ่มยังไงแล้วอะต่อไปฮะเราต้องการ copper อันนี้ซึ่งทองแดงมันทำยังไงเนี่ยต้องเอาแผ่นทองแดงมาบดอย่างนี้โอเคซึ่งทองแดงหาได้จากไหนอีกแล้วอะทองแดงก็คือ copper มาบดขยี้โอ้โอเคซึ่งเราจะต้องเอาทองแดงเนี่ยฮะมาทำให้มันเป็นแผ่นแบบนี้ก่อนซึ่งโยนเข้าไปเลยฮะอ่ะ โยนไม่ลงอีก โยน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 แล้วก็รอมันตึ้มโอเคฮะได้แผ่นทองแดงมาเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็ต้องเอาแผ่นทองแดงเนี่ยฮะมาทำให้มันกลายเป็นเส้นซึ่งก็ รอมันบดขยี้แป๊บหนึ่งนะฮะเห็นเครื่องบดขยี้แบบนี้นี่นึกถึงปลาหมึกบดเลยมีใครเกิดทันป่ะ <laughs> มีเด็กรุ่นใหม่รุ่นไหนใครบางคนเกิดทันปลาหมึกบดไหมที่ว่ามันจะมีแบบ มันจะเป็นปลาหมึกตากแห้งอยู่แล้วก็แบบบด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 มันมีอยู่นะฮะแต่ว่ามันเป็นของ rare แล้วมันค่อนข้างหายากปลาหมึกบดใช่ไหมบดเสร็จแล้วก็เอาไปปิ้งเอ๊ะมันปิ้งก่อนแล้วค่อยบดหรือบดก่อนแล้วค่อยปิ้ง มันต้องปิ้งก่อนใช่ป่ะแล้วค่อยเอามาบดแล้วก็มีน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยฮะโอ้เวลากินก็แบบติดคอดีเหมือนกัน <laughs> เค็มๆโอเคฮะต่อไปฮะ capacitor ซึ่งมันจะต้องใช้แผ่นทองแดงซึ่งทองแดงเราก็เอามาโยนใส่แบบนี้โยนไม่ดีอีกแล้ว เย้แล้วต้องใช้แผ่น zinc อีกอะไรอ่ะ zinc เรามีป่ะ ซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้ด้วย <laughs> เอาซื้อได้ เอาซื้อได้อ้าวโอเคครับใช้เงินแก้ปัญหาโอเคเราก็จะต้องเอา zinc เนี่ยฮะมา แบบนี้นะฮะแล้วก็ คราวนี้ฮะไอ้ข้างบนตรงเนี้ยมันเยอะเกินไปนะฮะเราเอาออกสักนิดนึงนะฮะเอาออกซึ่งหน้าตามันยังไงเนี่ย อ่ะคราวนี้ฮะเราก็เอา capacitor วางไว้ข้างล่างอย่างนี้อ่ะฮะแล้วก็เอาแผ่นวางแบบนี้ดึงดึงดึง แล้วเอาไอ้เจ้านี่วางไว้ข้างบนอย่างนี้ สูตรมันยังไงเนี่ยฮะแล้วก็เอาทองแดงวางตึกตึกตึกสามแล้วตรงกลางวางอะไรนะวางเหล็กมาแท่งหนึ่งอ่ะโอเคฮะแบบ นี้อ่ะฮะแล้วมันก็เริ่มที่จะ craft ให้เราอัตโนมัติโอเคฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะตึ๊บ ตึ๊บ เอ๊ ได้เครื่องปั่นไฟแล้วตบมือสิครับรออะไร ได้เครื่องปั่นไฟซึ่งเครื่องปั่นไฟแน่นอนฮะเราคงไม่สามารถวางฝึกแบบนี้ได้นะเพราะว่ามัน over stress คือเครื่องปั่นไฟเนี่ยมันใช้พลังค่อนข้างเยอะนะฮะดังนั้นทำไงดีคือถ้าเราแปะไว้อย่างเงี้ยคือตายทั้งวงจรเลยต่อไปฮะเราต้องทำสิ่งที่เรียกว่า small connector นะฮะซึ่งเราจะต้องใช้ slime ball ด้วยไอ้ยา slime ball เราจะหาได้จากไหนไหนดูสิฮะ slime ball หาได้จากไหน slime ball ได้จากไก่ slime ซึ่งเกิดจากการผสมพันธุ์ไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้าสีฟ้าๆในโลกเอเธอร์อ่ะสามารถมาเป็น slime อย่างนี้ได้ด้วยเหรอโอเคครับเดี๋ยวมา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 เพราะว่าในโลกสวรรค์เนี่ยมันก็มี slime อยู่ถูกต้องป่ะฮะซึ่งอ่ะโยนไก่ทิ้งทำไมซึ่งในโลกสวรรค์เนี่ยฮะมันก็มีไก่ทุยนั่นก็มี slime อยู่ถูกต้องป่ะฮะซึ่งไหนดูซิเราเคยนี่ไงเรามีสิ่งนี้อยู่ ได้ แล้วเอามา craft แบบนี้ให้ยาเนี่ยแล้วเราก็ได้ slime block เรียบร้อยฮะ เย้แล้วเราก็เอามา craft แบบนี้เย้แล้วเราก็ได้ slime ball โอ้ ต่อไปฮะอย่างที่บอกเขาให้เราทำ electric motor ใช่ไหมฮะซึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้แผ่นทองเหลือง ดังนั้นเราก็ สูตร craft มันก็เหมือนเมื่อกี้เลยแค่ใช้เป็นทองเหลืองลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะแล้วก็แท่งเหล็ก ใช่ปะแท่งเหล็กวางไว้ตรงกลางแบบนี้นะฮะ capacitor วางแบบนี้แล้วก็คอยทองแดงวางกึบกึบกึบแบบนี้แล้วข้างบนวางอลอยหนึ่งอันซึ่งเนี่ยฮะเราก็มีแบบนี้โอเคครับเรียบร้อย แล้วเราก็ได้มอเตอร์ นี่ครับ นี่ครับขอแสดงให้ดูเลยครับ มันคือมอเตอร์ โชว์ ต่อไปฮะ <laughs> นี่ทำ small connector นะซึ่งเราไม่ได้มีของอะไรที่ยากเย็นขนาดนั้นแป๊บหนึ่งนะฮะแท่งมันต้องใช้แท่งทองแดงใช่ป่ะซึ่งแท่งทองแดงเนี่ยฮะเราเอามาบดขยี้แบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็ได้แท่งทองแดง นี่ฮะเราก็ craft มา รับของรางวัล ลืมมุกเมื่อกี้ไปซะนะฮะลืมไปฮะลืมไปรับของรางวัลนะฮะ ลืมอ่านเลยนะฮะชื่อ quest คือแบบ นะฮะแบบเสียงไฟฟ้าพลังที่แท้จริงพลังที่แท้ true มาอธิบายก่อน item อันแรกอันนี้นะฮะคือเครื่องปั่นไฟฟ้าก็คือเหมือนเราใส่พลังหมุนๆเข้าไปเนี่ยฮะแล้วมันก็จะแปลงเป็นไฟฟ้าโอเคป่ะและหลังจากนั้นนะฮะเราก็สามารถเอาไฟฟ้าเนี่ยลากไปที่ไหนก็ได้แล้วก็กลับมาเป็นพลังหมุนๆได้อีกรอบหนึ่งก็คือมอเตอร์ผู้นี้นี่เองเข้าใจป่ะ นั่นแหละฮะต่อไปฮะคือ charger ฮะคราวนี้ฮะเราจะมีพลังไฟฟ้าใช้กันแล้วนะฮะเราจะได้มาชาร์จ jetpack ของเราซึ่ง charger ของเราเนี่ยฮะสูตรครับ ง่ายๆนะฮะ charger โอ้โหตัว charger ครับง่ายมากต้องการ redstone โอเคฮะเอา redstone มาแบบนี้นิดนึงถ้าเกิดในคลิปได้ยินเสียง จงเข้าใจนะฮะเพื่อนบ้านก่อสร้างบ้านไม่รู้เป็นอะไรตรงนู้นตอกเสาเข็มตรงนี้หั่นอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้เอาเหล็กมาเจีย เหลือหลังบ้านนะก็แบบช่วงนี้ไม่รู้หมู่บ้านนี้เป็นอะไรกันนะฮะก็ขยันสร้างกันทุกคนเลยโอเคฮะคราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพลังของเราเนี่ยฮะมันมีไม่เพียงพอเห็นป่ะฮะมัน over stress เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นฮะผมคิดว่าเดี๋ยวเราทำกลาง ไม่ได้ทำอะ ทำไงดี เอาอุปกรณ์บางอย่างออกไปดีกว่านะฮะชั่วคราวชั่วคราวเราจะเอาอุปกรณ์อันนี้ออกไปชั่วคราวนะฮะแล้วเราก็ต่ออันนี้เข้าไป ไม่เห็นผลิตกระแสไฟฟ้าให้เลยแป๊บหนึ่งนะเราต่อผิดด้านป่ะ ไม่ มันไม่เห็นต่อไฟฟ้าให้เราเลยแป๊บหนึ่งนะฮะ ไหนนี้ ไหนนี้ มันใช้ ยังไงแป๊บหนึ่งนะมันใช้ยังไงเราวาง มันต้องปั่นเร็วๆป่ะอันนี้มันปั่นช้าเกินไปป่ะคราวนี้ฮะเราต้องต่อเฟืองมาให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมซึ่งเราก็จะต้องต่อมาเป็นเฟืองใหญ่แบบนี้ป่ะ ต่อมาอย่างนี้ก่อนฟึบนะฮะแล้วก็ต่อมาเป็นเฟืองใหญ่ฟึบแล้วก็ทดมาให้เป็นเฟืองเล็กแบบนี้นี่ฮะทดมาเป็นเฟืองเล็กแบบนี้ไหนดูสิฮะมันจะปั่นไฟให้เราได้หรือไม่จึ๊บ over stress อย่างนี้ได้ไหมปึ๊บอย่างนี้ได้ไหมฮะเอาโอเคฮะไม่ต้องทดให้มันอะไรขนาดนั้นฮะนี่ฮะ นี่ไงได้ไฟฟ้าแล้วตบมือสิครับ คราวนี้ฮะถ้าเราจะเอามาแปะตรงนี้ได้ไหมมันจะไฟเข้ามาไหมไฟเข้ามาแล้วไหนๆก็แล้วมาเอา jetpack นะฮะลองชาร์จดูฮะ นี่เอา jetpack ใส่เข้าไปใน นี้นะฮะ แล้วมันก็เริ่มชาร์จแบตเรียบร้อยฮะ นี่ jetpack ลองใช้ดูลองใช้ดู1 2 3ปึ๊บใช้ดู มันใช้ยังไงนะกดตัว G เหรอ ไม่ใช่ตัว H ไม่ใช่ตัว J ตัว B ตัว N ตัว V โอเคฮะ1 2 3เย้นี่ไง jetpack เย้เย้โอ้โห jetpack slow life โอเคฮะเฮ้ยมันก็โอเคนะใช่ป่ะฮะอย่างน้อยมันก็ดีกว่าเดินอ่ะเอ้ยแต่คราวนี้ฮะ jetpack ของเราเนี่ยมันเป็นขั้นไม้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดเราอยากจะอัปเกรดเนี่ยมันแพงหรือเปล่าขอดูแป๊บนึงนะ jetpack ดูก่อนว่าเวลามันเหลือไหมถ้าเกิดสมมติเราจะอัปเกรดเป็น stone อะไรอย่างนี้โอ้สุดครับโอ้ โอ้โอ้สบายใจเลยโอ้โหแล้วโดยเฉพาะขั้นสุดท้ายฮะมันจะต้องใช้ emerald เยอะมากๆซึ่งเรามี emerald หรือเปล่าเรา โอ้ emerald มีด้วยโอเคซึ่งเราก็จะมาอัปเกรดเป็นขั้นหินนะฮะใช่เราจะทำเลยซึ่งเราต้องทำตัวพ่นอีกแล้วก็ทำ basic coil อีกแล้วซึ่งเราก็ทำตัวไอพ่นแบบนี้อ่ะตัวที่1แล้วก็ทำไอพ่นตัวที่2แล้วก็ฟึบโอเคฮะแล้วเราก็ได้ stone jetpack แล้วเย้ตบมืออีกรอบหนึ่งครับอย่าจะ ก็ค่อยๆอัปเกรดมาเรื่อยๆแล้วกันฮะนี่ฮะ รับของรางวัลเย้ต่อไปฮะคือขั้นเหล็กฮะซึ่งขั้นเหล็กก็ Iron Jetpack โอเคซึ่งเราก็ทำ capacitor เก็บแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำไอพ่นอีกแล้วนี่ฮะทำไอพ่น2อันปิ้วนะฮะแล้วเราก็ทำ jetpack เหล็กได้แล้วเย้ ไม่ต้องตบมืออะไรขี้เกียจขั้นต่อไปฮะคือ jetpack ทองโอ้ใช้งบเยอะอีกแล้ว jetpack ทองทำยังไงไหนดูสิฮะ go jetpack ซึ่ง jetpack ทองก็ไม่น่าถามนะฮะก็ทำจากทองโอเคฮะแล้วเราก็ได้ gold capacitor มาเอ๊นะฮะแล้วก็ทำตัวพ่นอีก2อันซึ่งก็จึ๊บจึ๊บแล้วก็ อย่างนี้จึ๊บจึ๊บโอ้โหไปกันอย่างรวดเร็วมากเลยฮะแล้วเราก็ได้ jetpack ทองเย้ใครดูไม่ทันไม่เป็นไรฮะดูไปเพลินๆแล้วกัน แล้วก็ขั้นต่อไปฮะคือ diamond เย้เรามีเพชรใช่ไหมฮะเรามีเพชรพอไหมอ่ะดูจากสภาพเหมือนเพชรมันจะไม่พอนะฮะ ทำยังไงดีนะเพชรมีไม่พอแน่เลย คือเรามีไก่เพชรนะแต่เราไม่เคยคิดปั๊มเพชรไงเข้าใจป่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันก็ดูแบบมันก็น่าจะเพียงพอแล้วอะฮะ อ่ะพอหรือเปล่าไม่รู้อ่ะลองดูก่อนแล้วกันซึ่งเราก็ค้นหาไปฮะ diamond chick ไม่ใช่ chicken ดิ jetpack ซึ่งแน่นอนฮะเราจะต้องใช้ coil พิเศษซึ่งทำมาจากแบบนี้โอ้เพชรไม่พอแน่เลยฮะอ่ะไปปั๊มเพชรก่อนเลยแล้วกันนี่ฮะเรามีไก่เพชรอยู่ดังนั้นไก่เพชรจ๋าทำหน้าที่หน่อยเร็วแล้วเวลาไก่เพชรมันออกเพชรมาเนี่ยฮะมันมาเป็นเศษเพชรก็แบบครับขอบคุณมากอ่ะเรามาทำแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันฮะ1 2 3ตึ๊บแล้วก็ปึ้งบึ้งแล้วเราก็ทำตัว diamond capa นะฮะแล้วเราก็ ขาดไอพ่นอีกแล้วโอเคฮะแล้วเราก็ได้ขั้นเพชรแล้วเย้นะฮะพอแค่นี้ก่อนฮะเพราะอะไรตอนนี้คือเพชรของเราเนี่ยผลิตไม่ทันก็เดี๋ยวต้องรอให้ไก่มันผลิตได้เยอะๆก่อนละกันฮะไปซึ่งเพิ่งรู้ว่าผมครับไอ้เจ้านี่เกิดมาอันนึงด้วยนะฮะช่างมันฮะคราวนี้ฮะ jetpack ของเราเนี่ยฮะเราก็จะเอามาชาร์จแบตสักนิดนึงละกันนะฮะเอาแบตหมดแล้วเหรอ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคือเมื่อกี้พอเราแบบบินแป๊บหนึ่งนี่คือแบตหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราลดความเร็วลงนิดนึงแล้วกันฮะโอเค เอา jetpack มาชาร์จไฟตรงนี้นะฮะซึ่ง ไฟ ครับซึ่งการชาร์จไฟเนี่ยฮะมันก็น่าจะใช้เวลาค่อนข้างอีกยาวนานประมาณชาติเศษๆฮะดังนั้นฮะในคลิปนี้ครับ ในคลิปนี้ครับ แหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะขอกลับปิดคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะแล้วตอนนี้ฮะไฟของเราก็หมดแล้ว <laughs> คลิปนี้ฮะน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะขอกลับปิดคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราจะมาพัฒนาโรงงานไฟฟ้าของเรากันต่อนะฮะแล้วก็ผลิต jetpack ของเราให้มันสูงส่งกว่านี้อีกนะฮะคลิปนี้ฮะบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปถ้าชอบซีรีส์โลกนี้มีแต่ไก่อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะที่คลิปใหม่ของเรากดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย